อ่านสะกดคำ สระแอมีวอสะกด กอแอวอแกว ขอแอวอแขว คอแอวอแคว งอแอวอแงว จอแอวอแจว ชอแอวอแฉว ชอแอวอแชว ซอแอวอแซว ดอแอวอแดว ตอแอวอแตว ถอแอวอแถว ทอแอวอแทว นอแอวอแนว บอแอวอแบว ปอแอวอแปว ผอแอวอแผว ฝอแอวอแฝว พอแอวอแพว ฟอแอวอแฟว มอแอวอแมว ยอแอวอเยว รอแอวอเรว ลอแอวอเลว วอแอวอเวว สอแอวอแสว หอแอวอแหว อแอวอแอว